ทุกเม็ด <laughs> อ้าวคีบใส่มีดครับ คีบใส่มีด โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับอยู่กับช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับผม คลิปนี้เดี๋ยวมาดูอีแตนขยับครับขยับไปข้างหน้าอีกประมาณ ห้าสิบเมตร ข้างล่างหมดแล้วครับเดี๋ยวขึ้นไปเอาช่วงข้างบนครับ อ๋อ นี่ มียกล้อให้ดูแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูคันแรกครับ เดี๋ยวมาดูคันแรกก่อนค่อยดูคันสุดท้ายทีหลัง ถ้าดูคันแรกทีหลังนี่ คันสุดท้ายก็จะดูก่อนเอ๊ะยังไง เอามาดูครับ ยกล้อแน่นอน แต่ถ้าไม่ใส่คีบหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยยกล้อนะครับ อันนี้อาจจะ ยกไม่สูงเท่าไหร่ ว้า ว้า เกียร์สโลครับ มาแล้วครับคันแรก ตามด้วยคันที่สอง โอ้คันนี้จัดยิงเลย โอ้ เดี๋ยวมาดูคันที่สามกับคันที่สี่ครับ เอาสี่ตัว โอ้แต่สมอตกาเจริญเลย
เอ้ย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 วัวนักเลง ไอ้วัวนักเลง เอ้ย
ว้า ว้า ฮู เอ๊ะข้างหลังนี่น้ำมันทำไมมันออกอย่างเงี้ย ทีเด็ดมาดูคันนี้ครับทีเด็ดของงาน รอสักครู่ครับ ยกล้อให้ดูหน่อย เมื่อกี้นี่ถ้าไม่ใส่อีกหนึ่งคีบนี่ผมถ่ายไม่ทันครับมัวแต่เดินเก็บอ้อย คือล้อมันยกแล้วอะตอนนั้น ล้อหน้ามันยกแล้วครับ สุดจัด ดูข้างหลังครับ เหมือน ตูดแม่ไม้เลย เย่ เอา มาลุ้นกันครับ ว้าว ว้าว สุดจัดครับ ยกล้อโชว์ด้วยครับ สุดจัดครับโอ้ นี่ครับ ต้องอย่างนี้ครับเออ โอ้ทำไมมันแรงอย่างนี้คันนี้ โอ้โห เลี้ยวไปไหนนะ โอ้โห เฮ้ย ดูครับเขาจะทำอะไรครับ ว้าว ว้าว ว้า ว้า โอ้ โอ้ แรงจริงครับเอออ๋อทางมันเอียงครับผม มันเอียงซ้ายครับเขาจอดให้ตรง โอ้ แรงจริงครับคันนี้ สับเป็นโดดครับ อือหือ คันนี้เครื่องสิบห้าแรงครึ่งครับ แซด ที แรงเลย ถูกใจวัยรุ่น ดูครับดินยังเปียกๆอยู่เลยครับ ยังชื้นๆอยู่ เฟืองท้ายคันนี้เป็นเฟืองสิบนะครับ เฟืองสิบ
เรียบเบ้สบัด เรียบเบ้
หืม
เรียกขนมเบ้
ไม่เห็นเลย
จึงกรอย
เออว่ะ
เฮ้ยดู เรียบว่าทุกคนดู
ลิเลย
เรียบเบ้
กระทะมันแตก
น่าขนาดน่าแบ
นี่เตะกรอย
ดูจริงจุ๊บ ก็ทุนยังทุน
สุดจัดมันแตกแตกข้างในนะครับ แตกข้างในนี่แหละไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งอันนี้เป็นเป็นข้างนอก
เพราะแต่วิเจตร้อยร้อยมุกเลย เด้
อืม
เราจะจุบมันออก จุบออกบ้านหรอ
វាបែអាក្រមនោះ
มีเรื่องออกเหรอ
นี่เอาแต่ดาบันลึกออกตี
นี่
ดิ
มีเมียอื่น
ฮะ ตีบ่
มาเกิดโมเมนต์ไม่ได้ทมตังวันหน่อย
อืม
รู้กัน มาตังมันนะ
อืม
จ่ายขัน กันเอากับ งานเดิน กินให้ไม่ต้องเบ้ เห็นได้
สุดจัดครับ
เลยติดเลยมุนเลย
เมียน รู้
มันก็เลื่อน
เบนเลย
เบ้ยังกีดิ
ที
ไอ้เมย์จะปีกลูกกับชายวะแล้วไอ้อื้อลัง ดูเราลงกายเถอะ
แล้วมันก้าสำนักแน่
เราเรื่องถึงสีบายรอบโม แจ้งคิวเบนแทแต่ แล้วต้มกินแจ้งคิวมุนรับพวกเราขนมเลยอ้าวดูตัวผมเนี่ย อยากเจอแจ้งคิว ต้องที่เลย
โอเคครับ คลิปนี้แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ